ความฝันของทุกคนคือสิ่งที่สวยงาม และสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้เสมอนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ช่วงเติมฝันปันน้ำใจ กับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด หรือ BAM จึงได้เดินทางตามหาบุคคลต่างๆ ที่มีความฝันจากทั่วประเทศ เพื่อร่วมเป็นส่วนเล็กๆ ในการเติมฝันของพวกเขาให้เป็นจริง
พี่ชื่อพี่ใหม่นะจ๊ะ มีอาชีพรับซื้อของเก่าจ้ะ ก็หลังจากที่มีครูมาสอนให้พี่ทำกระเป๋า พี่เย็บแล้วทีนี้มีคนเขาเห็นว่าเออมันน่ารักดี ก็เลย ลองเอาไปขายที่ตลาดสิ ก็ตั้งแต่รายการเข้ามานะจ๊ะ จากที่เคยทำงานทั้งวัน พี่ก็ได้เข้าบ้านไว เพราะว่าเขาช่วยค่าเทอมลูกพี่ พี่ก็ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ในแหล่งก่อสร้างมันเป็นพื้นที่จำกัดอาจจะไม่พร้อม ในให้การสร้างเป็นอาคารเรียน ก็น่าจะมีรถสักคันหนึ่งลุกเข้าไปสู่ในในแหล่งก่อสร้างเพื่อไปให้ความรู้ ครับ อันนี้ใช้ได้สองฝั่งครับไอ้ตรงนี้จะเป็นชั้นที่วางหนังสือมีโต๊ะเล็กๆวางแล้วทำกิจกรรมอาจจะนั่งวาดรูปต้องขอบคุณ BAM นะครับที่เล็งเห็นสิ่งดีๆนะที่จะเกิดกับน้องๆแล้วก็เยาวชนในแหล่งก่อสร้างในแหล่งของสลัมนะครับ และประโยชน์ตัวนี้จะเอาไปใช้สูงสุดแล้วครับ
ผมชื่อสุวรรณฉัตรพรหมชาตินะครับ จากที่รายการเข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ ก็มีแท็กซี่อาสาเข้ามาจะร่วมในการช่วยเหลือผู้ป่วยก็มีหลายท่านครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทางรายการเติมฝันปันน้ำใจมากๆ ที่มาช่วยตรงนี้นะครับ
และช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับ BAM ยังคงจะเดินหน้าเพื่อตามหาและถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ รวมถึงช่วยเติมฝันให้กับบุคคลต่างๆในสังคมต่อไป เพราะการได้เห็นความฝันของทุกคนเป็นจริง คือความสุขของเรา